ออกก่อนค่ะ
ใช่
ล้างธรรมดามันไม่ออก เราจะต้องใช้คลีนซิ่ง เด้อ
เขาอยู่แถวนั้น
โอ้ ติดทนไหม มันเช็ดไม่ออกค่ะนางบีบอกเลย
เป็นของตรงนี้ เอาหนึ่ง หนึ่งสาม
แต่ว่าออกยิง รอเยอะใช่ไหม
ต้องใช้คลีนซิ่งอย่างดีค่ะ
ทุนเขาเขากินเหล้า
เออสมัยก่อน
ตอนนี้ก็ ยิ่งกว่านี้เอ้ยยิ่งกว่าสมัยก่อน
ใช่เหรอ
โคตรเมาอ่ะ
นั่นแหละคลีนซิ่งนางบี
โอ้เคยเห็นเนาะ
ขึ้น โอ้ยเห็นมันกินน้ำของ
สีนี้คือสีเบอร์ห้าสีที่อยู่ในปากนะคะ
ผมเป็นคนพูดออก ใช่ไหม
นั่นแหละค่ะ
เราจะเอาความคิดในโลกนี้
งั้นก็
ตอนนี้
ต้องใช้คลีนซิ่งอย่างดีอะเนาะ
เราจะต้อง หมักปรับละ
กินเบ้ากันอยู่มองนั่นแหละโมมึงน่ะ
แซ่บหลายดิ
ถึงไหม ถึง
ล้างออกดีค่ะ
อาหาร
ติดแม่บีมากดูตลอดเลย ไม่ต้องดูกูตลอด